มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาชมบรรยากาศอยู่หน้านาจอยล้างเลขออกนะคะงวดที่ผ่านมาน้าจอยไปขอเลขต้นกล้วยนะคะ ได้เก้าห้าศูนย์นะคะน้าจอยบอกว่าตัดให้เก้าห้า เก้าศูนย์ห้าศูนย์นะคะน้าจอยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักส่วนโตเพิ่นมักเก้าศูนย์นะคะ เลขออกศูนย์เก้าบนนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะน้องแท่นนะคะนนทิยาถามน้องแท่นอยู่ดีๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่าเลขออกนะคะ เพิ่นบอกสองตัวหางเดียวนะคะ ใกล้จะจบคลิปเพิ่นบอกว่าเน้นล่างนะคะสองตัวหางเดียวเน้นล่างจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ นี่มาหาน้าจอยอยู่หน้าเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยน้าจอย อันเลขออกนนทิยาบ่ได้เว้าหลังเลขออก หาบ่เจอคิดว่ามัน คิดว่ามันเป็นเก้าหาศูนย์นะคะ เลขน้าจอยโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาน้าจอยบ่ได้ฝันนะคะ มีแต่เลขไปขออยู่เลขต้นกล้วยได้เก้าหาศูนย์เฮาก็ตัดให้เก้าห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์น้าจอยบอกว่าเพิ่นมักโตที่เพิ่นมักเพิ่นชอบคือ
แค่เด็ก
เก้าศูนย์พี่น้องมักถือโตเนาะ <laughs> เลขออกศูนย์เก้านะคะ นะคะน้าจอยโชคดีอยู่บ่ค่ะ
ค่ะ โชคดีอยู่
ได้หลายปานใดเว้าอ้อยๆนี่ข่อยว่าเจ้าบ่เกินยี่สิบ
แม่น
นั่น <laughs> เดาถือ
<laughs>
ถือยี่สิบบาทแม่นบ่
จ้ะ
เอ้ยดีใจนำเด้อ อันแนวทางของน้องคาดน้องคาดให้
ข้าหยัง
รู้สึกว่า ถ้าจำบ่ผิดเพิ่นให้อหย่างเนาะคลิปแรกเป็น
ข้าเป็นหยัง ข้า
แปดห้าเก้าหรือแปดเก้าห้าล่ะคลิปโค้งสุดท้าย
ข้าเป็นไฮบ่
เพิ่นให้เจ็ดเจ็ด นะคะ เอฟ ซี เพิ่นไปโชคดีถูกเล่านะคะ เพิ่นฝากมาให้ค่าขนมน้องคาด คุณแสวงฝากให้น้องคาดสามร้อยนะคะ ถึงมือน้องคาดเด้อเด้ออวยพรให้เพิ่นนะลูก
ว่าขอให้โชคโชคมันมันเด้อนำกันเด้อครับ
แม่ขอให้โชคโชคมันมันนำกันเด้อครับ
ครับ
ฝันดีแล้วตีจังเสียเพิ่นโชคเพิ่นหมาน
บ่ครับ
บ่ทันฝันมันบ่ลูก
ครับ
อีกมือสองมือก็เป็นวันพระจังสิมาตาม น้าจอยฝันไป
ไม่อยากไปเจอใคร
บ่ค่ะบ่ฝัน
ไม่อยาก
อะละงวดนี้เจ้าจะไปขอต้นกล้วยอีกบ่
ไม่ไป
ไปอยู่ค่ะ
จะไปเอาเที่ยว
มื้อนี้ดีเด้อพี่น้องเห็นหมดทุกคนได้ทั้งน้องแท่นทั้งอาจารย์แท่น
อย่าว่าอย่าไป
น้องคาด
อย่าไปเจ็บ
จะออกตัวใดเลขอาจารย์
ออกเจ็ด
เขียดหยัง
เจ็ดแปด
นั่นมันออกแล้ว
คือบ่บอกงวดบางหันเลขออกแล้วมันรีขึ้นบ่เคยได้ งวดไหมงวดไหมงวดวันที่หนึ่งมิถุนาออกตัวใดอาจารย์
ตอกเจ็ด
ตัวใดก่อนนะจอย
ให้เกียรติ
คอยแล้วได้ยินว่าหาเจ็ดออกตัวใดบอกไหมกันนะยายนนทิยาหูตึง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดออกแล้ว เอาตัวไหมเอาตัวไหม
เจ็ด แปด
ตัวใดก็บ่ได้ยินเว้าดังๆเว้าดังๆห้องดังๆเลยออกตัวใดงวดนี่งวด
เจ็ด
เก็ดหยัง
แปด
เอาเก็ดแปดพี่น้องตัวเก้าก็ออกได้ <laughs> น้าจอยจะไปขอมือได้ก็ค่ะ
ไปขอวันพระใหญ่วัน วันอีหยังเนาะ
เอ่อพระที่จะฮอดวันที่สิบเก้านี่บ่แม่นพระใหญ่แม่นบ่
นั่นค่ะแต่ว่าสิสิไปขอให้คือเก่านั่นน่ะ
ขอให้คือเก่าแต่ว่าต้องรอต้องรอพระใหญ่เนาะ
ค่ะ
นะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็น้าจอยติดต่อมาเด้อค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ อยากซอยคาขนมน้องแทนนะคะ น้าจอยจะได้มีกำลังใจไปขอเลขต้นกล้วยให้คือได้ยินว่าไปจับเอ่อไปเก็บ อ่านั่งลอกโดนผีหลอกบ่
แม่โดนผีหลอกค่ะ
ล้างหลอก
ผีหลอกอยู่ไส
ผีหลอกอยู่ในป่า
อยู่หม่องรอจะไปขอเลขกันบ่
ค่ะอยู่หม่องละละหัวหน้านั่นล่ะ
ไม่จะไปเก็บจะไปเก็บพาโล
คือรู้ว่าผีหลอกเพิ่นเฮ็ดจั่งไสได้
อัน แบบว่าย่างไปเก็บแม่นบ่
จะไปเก็บหลอก
จ้า
ไม่จะไปเก็บหลอกไงยามพี่หลอกพี่หลอกเริ่มหลอก
ผีหลอกอยู่น้ำหลอก <laughs>
<laughs>
แบบว่าไปเก็บไปเก็บผักมันบ่เก็บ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 ไป บัดนี้ คือมีคนอันดึกสอบเขาลงมาจากอันต้นไม้สูงๆอยู่เทิงปลายมันดังตุ๊บบักแง่งอยู่ได้ยินเสียงสนั่นเลยนะน้องคานเนาะอืม
อืมน้องคาดก็ไปนำกัน
อืม
ไปสามคนแม่ลูกผียังกล้าหลอกอยู่ติไปหลายคนป่านนี้
ไปไปไปกับแม่กงไอ้ไอ้ไอ้นี่บ่ได้ไป ไปสามคนไปแม่กงแล้วก็ไปน้องคาแล้วก็จอยสามคน
แม่พี่หลอก
อืม
ไปเก็บอันผักน้ำกันเนาะ
จ้า
บัดนี้เก็บไปเก็บมาบัดนี้โอ้ยจักจังไดแล้วแป้นแป้นเด้อสิบอกให้ บัดนี้ก็เลยย่างไปเบิ่งเอ้ามันคือบ่มีหยังตกลงมาจากต้นไม้ดังตุบบักแห้งเนาะเสียงดังก้องบักคักเลย ย่างไปเบิ่งก็บ่มีอีหยัง
เสียงคืออิหยังหล่นมาแห้งๆแต่ว่าย่างไปเบิ่งบ่มีหยัง
อืม บ่มีหยัง
ยังตรงแม่ยังตก
บ่แม่นน้าเทพบ่
ไม่ใช่เทพตกไปไป
อืมนายเทพบ่มาบอกเลขบ่น้องแทน
ไป
นายเทพไปแล้วไปเลยเนาะโอ้ยไปสบายคัก
ไปเถอะ เทพตกใหม่แล้ว
อืมตกต้นไม้ตายแล้วไปสบายคักเนาะบ่มาหาลูกหาหลานเลย
มาดูหาหลานด้วยมั้ย
บ่มาบอกเลขเลยแม่นบ่ <laughs> จะรู้ว่ามาปันหลังเลขออกให้น้าจอยเด้อค่ะลืมลืมอีหลีหลังเลขออกก็บ่ได้เว้าถึงเลย จำได้แต่ว่าห้าศูนย์บ่รู้ว่าเป็นเป็นเก้าห้าศูนย์นะคะก็ตัดอยู่ในหันกับ เก้าห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์น้าจอยมักมักมักตัวใดถามน้าจอยมักห้าศูนย์เอ้ยมักเก้าศูนย์เน้นเก้าศูนย์
เพราะว่าเก้าศูนย์มันชัดกว่าหมู่อยู่เด้หั่น
บ่
แม่น
อ๋อเลขเลขมันขึ้น ขึ้นสามตัวแต่ว่าเก้าศูนย์ชัด
แม่น
อืม ไปไปบัดนี้หมากมันก็สิบ่หลายละที่หมากกล้วย
หมากมันใหญ่แล้ว
อืม
หมากมันใหญ่แต่ไปขอตั้งแต่ที่แรกแล้วแหมส่ำนิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วแหม
อืม แต่ว่าตาม
หาอีหลอกเนี่ย
ถามพ่อใหญ่บ่ว่า ต้นกล้วยออกดอกนี่จะขอได้จักงวด ออกดอกข้างลำต้น
พี่ต้อยจะมาหาอีหลอกไง
เพิ่นว่าขอได้สามงวด
ขอได้สามงวด
พี่ต้อยจะมาหาอีหลอกไง
เต็มที่ได้สามงวด จังมาค่อยติดตามนำกันน้าจอยจะไปขอวันพระวันวันพระที่วันที่สิบเก้านี่อาจจะบ่แม่นมันบ่
สิไปวันที่สิบเก้าอะค่ะ
เอาต่อใกล้ๆนี่ตัวนี้
แม่น
เนี่ยอีกสองมื้อพี่น้องรอนำกันเด้อน้าจอยจะไปขอวันที่สิบเก้าขอมาไวๆให้
แม่น
เอฟ ซี ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้นะคะ เลขต้นกล้วยนะคะ เป็นเก้าห้าศูนย์เลขออกเก้าศูนย์นะคะ แต่ว่าน้าจอยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักมักส่วนโตมักเก้าศูนย์เน้นเก้าศูนย์เพราะว่าเก้าศูนย์มันชัดกว่าหมู่แล้วงวดนี้เราก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่าเพิ่นจะไปขอมาจะได้เลขสองตัวหรือเลขสามตัวรอไปด้วยกันคือวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะคะ อีกสองมื้อมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอีกสองมื้อ
ค่ะ
ถ้าน้าจอยไปขอขอเวลาใด
ขอสิขอตอนเช้าคือเก่านั่นล่ะค่ะ
ขอตอนเช้า เวลาข่อยมาถ่ายคลิปก็ต้องเป็นตอนบ่ายเนาะ
แม่นค่ะ
นะตอนบ่ายยังค่อยเบิ่งคลิปนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณน้าจอยหลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ ยากเลี้ยงงัวพี่น้องนะคะงัวตอนนี้ขายบ่ได้งัวถูกคักนะคะ ถูกบ่แพงก็ต้องเลี้ยงไว้นะคะ ยากเลี้ยงงัวเลี้ยงลูกปานใดก็ไปหาเลขมาให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้า เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญกับน้าจอยนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์นนทิยาสีรอดนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะน้องคาดกับบ้านได้ฝันให้แตะคำอวยพร
ฝันคือเก่า
<laughs> โอ้มื้อนี้เพิ่นหยุดเนาะบ่ได้ไปโรงเรียน
แม่น
ถ้าฝันจะบอกอีกบ่
บอกอีกครับ
บอกคือเก่ามันบ่
แม่นครับ
นะคะน้องคาดว่าถ้าฝันจะบอกคือเก่าน้าจอยถ้าฝันน้าจอยก็บอกมันบ่
ค่ะ
แต่ว่าวันที่สิบเก้าที่จะถึงจะไปขอเลขต้นกล้วยมาให้นะคะขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะ
แม่นค่ะ
ที่เสียสละหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี โชคดีต่อไปนะคะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ อาจารย์แท่นบอกเจ็ดแปดมันบ่
อืม
ออกแท้มันบ่เจ็ดแปดเนี่ย
หกเจ็ดแปด
งวดที่ผ่านมาออกแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
งวดนี้สิออกเจ็ดแปดมันบ่
อืม
ออกแท้บ่
อืม
มันจะออกบนหรือออกล่าง
ออกฟัง
ออกล่างแม่มันสิออกล่างติ
<laughs> ออกดัง
ไว้
เจ้าหากันมา
งวดนี้ออกแปดเจ็ดงวดสิงวดวันที่หนึ่งสิออกเจ็ดแปดออกล่างรวยยกซ่องบ่
เดียวเดียว ทุกของ
ยกช่องอ้าวพี่น้องขึ้นหน้าจอให้แล้วอาจารย์แท่นบอกเจ็ดแปดล่าง
ยกข้อง
เน้นเจ็ดแปดล่างโอ้ยเดี๋ยวสิเขียนใส่สรุปน้องแท่นบอกต่องวดพี่น้องเจ็ดแปดถามสองรอบสามรอบเพิ่นก็ว่าเจ็ดแปดจนสุดท้ายนนทิยาว่าเจ็ดแปดบนหรือล่างเพิ่นบอกเจ็ดแปดล่างนะคะ เบิกเด้อพี่น้องเลขตัวเก้าก็มาได้นะคะ ออกแปดเจ็ดแล้วเพื่องวดนี้ออกเจ็ดแปดนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อที่นั่งเสียสละคุยน้ำนะคะ เคยออกเด้องวดปีใดออกหนึ่งศูนย์หกงวดถัดมาก็ออกหนึ่งศูนย์หกเนาะ
แม่น
มันเคยออกอยู่เนาะ
แม่น
เคยเห็นอยู่ข้างล่างออก ออกแล้วงวดถัดมาก็ออกตัวเก้าเคยมีเด้อพี่น้องออกได้ทุกตัวนะคะ